มาคลิปต่อครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาวิ่ง ชิ้นส่วนกาเบียนนะฮะอ่าเพื่อทำเซตคนนะฮะซึ่งตอนนี้เหมือนว่า ระบบจะยังบั๊กนะฮะยังไม่มีทำใบบิงโกนะแต่ว่ามันมีชิ้นหนึ่งถึงห้านะวันนั้นดังนั้น สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teammer ER นะฮะสม นะ วันนี้เราก็จะมาวิ่งชิ้นส่วน ที่หนึ่งถึงชิ้นส่วนที่ห้าของเซตคน เอ่อกาเบียนนะครับเนื่องจากว่า ใบบิงโกเนี่ยเหมือนระบบจะไม่อัปเดตมานะดังนั้นเราขอวิ่งที่ชิ้นที่หนึ่งถึงชิ้นที่ห้าแล้วกันเนาะ มาฮะ อย่างคนแรกนะฮะวันนี้เราทั้งคลิปเราจะมีบอกทุกชิ้นเลยนะชิ้นที่หนึ่งนะคือคนนี้นะพนักงานพนักงานขายแซนด์วิชนะฮะ จะอยู่แถวแยกซองซูนะฮะวิ่งลงมาทางเมืองเวลสิบห้าเวลสิบเจ็ดหน่อยนะ อ่าเราจะมาวิ่งกันนะ ดูว่าว่าจะได้ไหม ไปครับ ปึ๊บ นะ quest นี้ก็จะวิ่งง่ายๆนะเขาเน้นเกี่ยวกับการเก็บเหรียญนะแต่ว่าเราไม่กลัวนะฮะเรื่องการขับย้อนสอน การอะไรนะ โอเคขับย้อนสอนนะภารกิจรถนะฮะแต่ว่าเก็บเหรียญนี่เพิ่มเพิ่มมากระจึงหนึ่งนะ เออเรียกว่ากระจึงหนึ่งดีกว่าเนาะ ไป เป็นไปได้นะพยายามอย่าขับย้อนสอนนะครับผมนะ ขับย้อนสอนไม่ดีนะฮะตำรวจจับนะครับนะเออ ให้รู้ซะบ้าง ไปครับไป นะเราก็จะขับขับไปเรื่อยๆนะฮะวันนี้ quest นี้มันจะรู้สึกจะชิวๆหน่อยนึงนะ เราก็วิ่งจนได้นะผมก็จะตัดตัดไปตอนที่ได้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวดูกันก่อนว่าถ้าตาแรกได้ก็จะไม่ตัดนะ <laughs> แต่ถ้าตาแรกไม่ได้เราก็จะวิ่งจนกว่าจะได้เด้อ อ่าตาแรกได้ขนนกนะฮะโอเคฮะเราจะวิ่งจนกว่าจะได้นะฮะเราก็รอดูกันนะ อ่าเราได้เรียบร้อยนะครับผมนะชิ้นส่วนที่หนึ่งนะเรียบร้อยนะ ต่อไปนะเราก็ จะไปสู่ชิ้นที่สองกันต่อเนาะไป อ่ามา เรา เราก็มาสู่ชิ้นที่สองนะฮะเมื่อกี้เป็นพนักงานขายแซนด์วิชนะวันนี้เรามาเจอพนักงานขายไก่ทอดนะเป็นชิ้นส่วนชิ้นที่สองนะ เรามาลุยกันต่อดีกว่าไป อ่าเมื่อกี้เขาห้ามขับย้อนสอนนะเอ่อคนนี้เขาชอบขับย้อนสอนนะ เราก็จัดย้อนให้เต็มที่เลยนะครับผมนะ ไป เหมือนเดิมนะถ้าวิ่งครั้งแรกได้แล้ว เราก็ จะไม่ตัดนะแต่ถ้าเกิดวิ่งครั้งแรกไม่ได้ต่อไปก็ จะ ขอตัดนะครับผม นะที่วิ่งครั้งแรกให้ดูเพราะว่า เราจะรู้นะฮะว่าเราควรวิ่งอะไรยังไงตรงไหนนะครับผม นะ นี่ก็จะวิ่งแบบชิวๆหน่อยนะ เพราะว่าเราไม่ได้วิ่งเร็วแล้วมันเป็นวิ่ง quest ธรรมดานะเราก็ จะไม่ได้ลำบากอะไรมากเนาะแต่ก่อนนะผมชอบแต่ก่อนมากเลยที่ว่า มันเปิดหลายจอได้นะแล้วก็มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันวิ่งแบบ เราวิ่งคนเดียวอ่ะทั้งตี้วิ่งให้คนเดียวก็พอแบบเนี่ยมันมันจะพัก มันจะให้คนในปาร์ตี้สามารถพักเหนื่อยได้ครับ อืม อืม อยู่ไหนวะจุดทรงอยู่ไหนวะ เอาจุดทรงหายอ๋อจุดทรงอยู่นี่ โอเคไม่ได้นะเราขอตัดต่อนะ อ่านี่ครั้งที่สองแล้วมา ดูว่าเราจะได้ไหม น่าจะได้นะน่าจะได้ละโอเค อ่าเรียบร้อยนะครับนะเราได้เรียบร้อยนะสูตรกระโดดเรานี่ไม่พลาดจริงๆนะครับผมนะ เราก็ได้ชิ้นที่สองมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะต่อไปนะเราจะไปดูชิ้นที่สามต่อนะครับเนาะ อ่าต่อไปนะชิ้นที่สามนะฮะชิ้นที่สามอยู่ตรงนี้นะฮะนะตรงเอ่อ ตรงนี้นะตรงแถวคำว่าทาวนะตรงตัว W เมื่อกี้ผมลืมบอกชิ้นสองนะชิ้นสองอยู่แถวนี้นะครับนะ อ่าเมื่อกี้รีบวิ่งนะวิ่งเพลินนะวิ่งเพลินนะ นะชิ้นที่สามคือช่วงเวลาปิกนิกนะเรามีแซนด์วิชแล้วเรามีไก่เรามีไก่ทอดแล้วเราก็ต้องมีการปิกนิกกันนี่เองนะผมนะไป จัดต่อนะการปิกนิกเรา นะ ขับเร็วนะ ขับรถเร็วไอ้นี้ภารกิจคือขับรถเร็วนะ จะเพิ่มความพอใจแต่เกิดชนเมื่อไหร่ก็จะลดเมื่อนั้นนะ อ่า นี้ ถูกใจวัยรุ่นขาวแว้นนะ เพราะว่าสายชอบแว้นนี่มันต้อง มันต้องความเร็วอย่างเดียวเลยใช่ไหมทุกคนนะ เออ แต่ไอ้ป้ายเนี่ย บวกมายังไม่เคยแตกเลยนะ ไม่แตกไปทีวะ ไม่เคยแตก แตกทีนึง อ่า ได้แล้วนะครับผมนะ อ่า ชิ้นที่สามนะ ต่อไปเราจะไปวิ่งชิ้นที่สี่กันต่อนะครับผมนะ ไป เราไปต่อเลย ชิ้นที่สี่ขอไม่ตัดคลิปนะ เพราะมันอยู่ใกล้กันมากเลย นะ ชิ้นที่สี่ก็อยู่ตรงนี้นะฮะ นะ ชื่อว่าดูยูหลงทางนะ ดูยูหลงทางก็จะอยู่ตรง สี่แยกตรงทางเรานี่นะ ตรงคำว่าสี่เลย ไป เราไปลุยดีกว่า ภารกิจเขาเหมือนเดิมนะ ย้อนสอนลบนะ แต่ถ้าเกิดได้เหรียญ ได้เหรียญนะ บวกภารกิจความพึงพอใจภารกิจเยอะมากนะครับผม สามร้อยกว่า ดังนั้นเราก็จะมาเป็นสายเก็บเหรียญกันเนาะ โอเค เดี๋ยวขอตัดคลิปไปตอนจบเลยกันเนาะ อ่า ทีเดียวได้เลยนะ ดูอยู่ผู้หลงทางนะ ต่อไปนะ เราก็ จะไปลุยชิ้นที่ห้ากันต่อนะฮะ ซึ่งอยู่มาตรงนี้เนาะ โอเค มาครับ ต่อไปนะ ตอนนี้คือตัวที่ห้าแล้วนะครับผมนะ ชิ้นส่วนที่ห้านะ ผู้สัมภาษณ์งานมากด้วยประสบการณ์นะครับผม นะ เขาจะมาประสบการณ์จริงหรือเปล่านะ นะ เขาจะอยู่ตรงนี้นะฮะ แถวหน้าโรงเรียนซันยองนะ เลยขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ เราก็จะมาดูว่าความมากประสบการณ์เขามันจะมากแค่ไหนนะ ไปจัดกันเลยดีกว่า หืม ว่า อ่า เราได้ครบแล้วนะครับ ชิ้นส่วนที่ห้ากาเบียนนะฮะ สรุปนะฮะ เราเรียบร้อยแล้วนะ ภารกิจเรานะ ดังนั้นก็ตามนี้นะฮะ จุด drop ของชิ้นส่วนที่ หนึ่งถึงห้า กาเบียนนะครับเนาะ โอเคนะ โอเคฮะ ยังไงขอจบคลิปเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ